สวัสดีครับ ยามดึกนะฮะก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มเศษๆนะครับ ผมก็อยู่กับการประกอบรถนะฮะมือดำหมดเลยนะฮะ ทำกับช่างหลุนให้ช่างหลุนไปนอนแล้วนะครับก็ ทำ สีขาวมุกนะที่รถมันเป็นสีแดงมาแล้วผมกับสีขาวนะเสร็จแล้ว ก็ยังประกอบยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะ อ่าไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนะครับถ้าผมไม่มีธุระอะไรนะครับพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดให้อีกรอบ ก็ราคาก็บอกคร่าวๆไปก่อนนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตั้งราคาไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมส่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดแปด เครื่องดูโอเกียร์ออโต้รุ่นตัว E นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูคร่าวๆนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ มันดึกนะฮะผมจะขออนุญาตอาบน้ำนอนก่อนไม่ไหวนะครับเมื่อวานนี้กินเห็ด กินเห็ดมีพิษนะครับผมก็ท้องเสียทั้งคืนเลยนะครับ พ่อกับแม่ก็อาการก็ ประมาณกินข้าวไม่อร่อยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะกินข้าวไม่ได้นะครับท้องเสียหมดทั้ง อ่าเกือบเกือบหมดทุกคนนะครับ สำหรับผมก็ กินยาขับถ่ายนะครับ กินเห็ดนะครับผมพอดี พ่อไปหามาไม่รู้ไปเก็บเห็ดมีพิษหรือเปล่าผมก็กินไปด้วยเมื่อวานนี้นะครับท้องเสียทั้งคืนเลย นะครับกระดูกนี้แบบเหมือนเจ็บรอมกระดูกไปทั้งตัวเลยนะฮะวันนี้ก็พอทำงานได้ อันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับการทำงานของรถ หนึ่งจุดแปด อี นะครับคันนี้ปีห้าสามนะครับผมเกียร์ออโต้เครื่องเครื่องดูโอนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับให้พี่น้องชมนะครับ ก็ สีขาวมุกนะฮะ ถ้าท่านใดที่เคยจำได้ก็จะรู้นะฮะว่าคันนี้เป็นสีแดงนะฮะอันนี้ผมก็กลับ สีมาเป็นสีขาวมุกแล้วนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นะฮะ ก็ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผมเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับสำหรับคันนี้ หากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถาม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับรอ ใส่ไฟตัดหมอกอยู่นะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมผมหุ้มเป็นเบาะแบบรถบ้านเลยนะครับ เรื่องกำไรไม่ต้องพูดถึงสำหรับผมนะครับผม ทำให้ทำได้นะครับ เป็นคันพิเศษนะฮะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบนะครับ เราไฟตัดหมอกนะครับผมพอดีผมยังประกอบยังไม่เสร็จนะครับผมก็อัปเดตให้พี่น้องชม คร่าวๆนะครับเบื้องต้นนะครับผม นะฮะ หนึ่งจุดแปด E นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับผมโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมก็จะ ขออนุญาตอาบน้ำนอนนะฮะ วันนี้เอาแค่นี้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวทำกันเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวทำ ทีเดียวก็ไม่ไหวนะครับ ไปจะประมาณนี้เลยนะฮะ ไฟหน้าปัดมันจะดับเองนะฮะเดี๋ยวสักพักจะดับเองนะครับผมเป็น เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ นะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่เป็น เอฟ ซี มานานตลอดเลยนะครับ ขอบคุณอย่างมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาต อ่า ถ่ายคลิปไปสำหรับแค่นี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามผมที่หน้างานนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ